สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดนะคะก็คือว่าเราทำธุรกิจขายตรงทำธุรกิจขายตรงหมายความว่าเราต้องสอนให้นักขายเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยขายแบบมีจรรยาบรรณนะคะซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค การทำให้คนมีตังเนี่ยกับการทำให้คนเป็นคนดีเนี่ยบางครั้งมันมีบางอย่างที่ย้อนแย้งและมันค้านกัน คนที่อยากรวยกับคนที่อยากจะเป็นคนดีเนี่ยบางครั้งมันยากมากๆเลยที่จะตีคู่กันไป อันนี้พูดเรื่องจริงและเรื่องตรงนะคะ เพราะว่าถ้าเราจะบอกว่าคุณจะรวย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 ขณะเดียวกันคุณต้องเป็นคนดีและเสียสละด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องสอน แต่เป็นเรื่องที่คนยอมรับต้องพูดว่ายอมรับได้ยาก ตอนนั้นเปิดกิฟฟารีนได้ไม่ถึงปีก็พาลูกออกมาเที่ยวนะคะ เชียงใหม่แล้วก็ลำปาง แล้วก็มาดูการแสดงช้าง ก็มีช้างแสดงอะไรน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย ตอนนั้นก็มีช้างอยู่ 38 เชือก ก็พอดีได้มีโอกาสเจอกับทางเจ้าหน้าที่ที่ดูแล สถาบันคชบาลแห่งชาติในช่วงนั้น ชื่อคุณสวัสดิ์นะคะ ก็เดินมาคุยแล้วก็ถามประโยคที่มันรู้สึกในใจคือทำไมช้างเนี่ยผอมนะคะ ก็เลยถามคุณสวัสดิ์ว่าช้างเล่นเก่งนะแสดงเก่งทำไมช้างถึงผอม คุณสวัสดิ์ก็บอกว่างบประมาณเรามีจำกัดและช้างแต่ละเชือกเนี่ย กินเยอะมากเลยนะคะคุณหมอเราก็อาจจะมีเงินไม่ค่อยพอต้องไปซื้อหญ้าซื้ออ้อยจากชาวบ้านมา แล้วก็มาแบ่งๆกัน ก็เลยถามเขาว่าแล้วงบประมาณเท่าไหร่ คุณสวัสดิ์ถึงคิดว่าจะพอ คุณสวัสดิ์ก็บอกว่าถ้าได้ประมาณเดือนละสัก 80,000 เนี่ยก็คิดว่าช้างก็คงจะอิ่มได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้ตอนนั้นเนี่ยเปิดกิฟฟารีนมาไม่ถึงปีนะคะ แต่ว่าเราก็มีผลกำไรตั้งแต่เดือนแรก ๆ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากจะช่วย ไม่ได้คิดถึง CSR ยังไม่รู้เลยว่า CSR คืออะไร เพราะว่าแบรนด์มันก็เพิ่งสร้างนะคะ แต่มีความรู้สึกว่าสงสารช้าง แล้วก็อยากจะช่วยช้าง อันนั้นมันมาจากความรู้สึกส่วนตัวที่มาจากใจจริง ๆ เลยรุ่งเรืองนี่ก็เป็นเรื่องส่วนตัวที่ตามหลังจากการช่วยสถาบันคชบาลแห่งชาติหลายปีมากนะคะช้างเชือกนี้คือน้องรุ่งเรืองเนี่ยนะคะ ไปขอทานนะคะแล้วพอไปเจอผักบุ้งไฟแดงที่ไฟลุกขึ้นมาเนี่ยรุ่งเรืองเขากลัวมากเลยเขาก็ตกใจตื่น แล้วก็วิ่งผ่านรถไปนะคะ วิ่งเปลงเปลงเปลงไปหายลับตาไปเลยนะคะ แล้วก็มาได้ข่าวตอนเช้าจากไทยรัฐว่า เขาไปหยุดอยู่ที่อุรุพงศ์แล้วคุณหมอสัตวแพทย์ก็ต้องฉีดยาสลบให้เขาสลบ แล้วก็เลยรู้ว่าเจ้าของเขาอยู่สุรินทร์แล้วก็เอาช้างเนี่ยมาขอทานเพราะเขาไม่มีสตังค์นะคะ แล้วก็เขาก็ประกาศในไทยรัฐว่าใครอยากจะซื้อก็มาซื้อนะ เพราะว่าเขาอะเลี้ยงไม่ไหวแล้ว ถ้าไม่ให้เขาเอามาในกรุงเทพเขาก็เลี้ยงไม่ได้ ก็คือที่มาที่เราก็ เดินทางไปถึงสุรินทร์แล้วไปขอซื้อเขาตอนนั้นซื้อมา 180,000 บาทนะคะ ส่วนน้องก้านกล้วยมี story ที่น่าสนใจมากกว่ามีน่าสงสารมากๆเลยนะคะ น้องก้านกล้วยยังเป็นลูกช้างเล็กๆ หมอก็หลังจากที่มาเยี่ยมมาศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยปีละหนสองหนเนี่ยวันหนึ่งที่มาเนี่ยก็มีคุณกิฟต์ที่เป็นเจ้าหน้าที่ที่นี่นะคะ ก็มากอดหมอแล้วก็ร้องไห้ บอกว่าคุณหมอมาพอดีเลยคุณหมอช่วยด้วยได้ไหมบอกว่าทำไมเหรอก็บอกว่า มีน้องเชือกนึงเนี่ยอายุประมาณน่าจะ 5-6 ขวบนะคะก็นอนป่วยอยู่ในตำรวจจับได้ว่าเป็นช้างที่ลักลอบขนนะคะแล้วก็นอนป่วยอยู่ในรถ10 ล้อช้างเนี่ยล้มละล้มไปว่านอนสี่ขาแล้วนะคะแล้วก็อาการแย่มากคือช้างเนี่ยมีติดเชื้อในกระแสเลือดเพราะว่าที่ก้นเขาเนี่ยมีแผลเป็นพันๆแผลเลยนะคะมีหนองเต็มก้นเลยนะคะเพราะว่า ช้างโซนเจ้าของเขาหรือควานก็เลยเอามีดเอวเหล็กแหลมมาแทงก้นให้เขาเดินไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเมื่อช้างหมดสติอยู่เนี่ยเขาก็เลยตำรวจก็เลยพามาที่นี่แล้วก็มารักษาที่โรงพยาบาลช้างที่นี่รักษากันอยู่หลายเดือนจนกระทั่งช้างเนี่ยจากปางตายจนหายดีพอหายดีก็ปรากฏว่าเจ้าของเขาก็บอกว่าเขาขอรับกลับ ที่ประเทศไทยเนี่ยในช่วงนั้นยังไม่มีกฎหมายเรื่องทารุณสัตว์อะไรชัดเจนและคนเป็นเจ้าของก็จะเป็นเจ้าของต่อให้เกือบจะทำช้างตายเขาก็เป็นเจ้าของอยู่ดีเจ้าของก็พูดอีกบอกว่า ถ้าอยากได้ก็ซื้อสินะคะศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยเขาก็ไม่มีสตังค์ก็ตอนนั้นปรากฏว่ามีพนักงานโตโยต้ามาเที่ยวเป็นพนักงานกลุ่มหนึ่ง20 กว่าคนเขาก็สงสารนะคะเขาก็ช่วยกันเรี่ยรายเงินแต่มันก็ได้ไม่พอนะคะตอนนั้นก็เป็นตัวเลขที่180,000เหมือนกันนะคะ ตอนนั้นจำได้ว่าเป็นเดือนมกราคมจำได้ว่าอยากจะซื้อของขวัญให้ตัวเองเป็นแหวนสักวงหนึ่งได้เงินประมาณนี้แหละนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรไม่เอาแหวนก็ได้ช่วยช้างเชือกหนึ่งก็แล้วกันนะคะก็เลยได้ซื้อน้องมานะ วันนั้นน้องเขาบวกมาให้นะคะทางบัญชีนะคะก็เดือนละ 80,000 บาทเราก็ไม่ได้เพิ่มแล้วก็ไม่ได้ลดเลยนะคะมาตลอด20 กว่าปีนี้นะคะแต่ว่าเขาจะขออนุญาตนะคะว่าเงินที่คุณหมอให้เนี่ยเขาจะไปทำอะไรบ้างคือแล้วแต่ผู้อำนวยการสถาบันคชบาลแห่งชาติในช่วงนั้นๆบางท่านก็ไปทำเป็นสวนนะคะไร่อ้อยที่เพราะว่าที่นี่มีพื้นที่เยอะปลูกอ้อยปลูกหญ้าเอาไว้ให้ช้างบางผู้อำนวยการท่านก็จะไม่ได้ทำแต่จะขออนุมัติว่าจะขอไปช่วยตรงนั้นช่วยตรงนี้ซึ่งตอนนี้ก็เท่าที่ทราบก็คือ ยังมีเงินในกองทุนของกิฟฟารีนอยู่ประมาณ6 ล้านบาทก็เลยบอกท่านผู้อำนวยการท่านปัจจุบันว่าก็เอาไปใช้เถอะนะเอาไปช่วยโรงพยาบาลช้างบ้างก็ได้ถ้าต้องการจะซื้อยาหรือซื้อนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซื้อแคลเซียมให้กับลูกช้างก็เอาไปใช้ได้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราต้องคิดนะคะก็คือว่าเราทำธุรกิจขายตรงทำธุรกิจขายตรงหมายความว่าเราต้องสอนให้นักขายเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยขายแบบมีจรรยาบรรณนะคะซื่อสัตย์ต่อผู้บริโภค การทำให้คนมีตังเนี่ยกับการทำให้คนเป็นคนดีเนี่ยบางครั้งมันมีบางอย่างที่ย้อนแย้งและมันค้านกัน คนที่อยากรวยกับคนที่อยากจะเป็นคนดีเนี่ยบางครั้งมันยากมากๆเลยที่จะตีคู่กันไปอันนี้พูดเรื่องจริงและเรื่องตรงนะคะเพราะว่าถ้าเราจะบอกว่าคุณจะรวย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 ขณะเดียวกันคุณต้องเป็นคนดีและเสียสละด้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราต้องสอนแต่เป็นเรื่องที่คนยอมรับต้องพูดว่ายอมรับได้ยากเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่พี่ช่วยเด็กกำพร้าเรียนหนังสือหรือว่ามาช่วยศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยพี่คิดว่าในมุมกลับเนี่ยมันเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่สอนให้นักขายรู้ว่าเมื่อเรามีเงินมาแล้วเนี่ยเราควรคืนกลับสู่สังคมแล้วเราควรคืนกลับสู่ผู้ที่ด้อยโอกาสนะคะเขาร้องไห้ทุกครั้งค่ะ เขาร้องไห้ทุกครั้งที่มาหาพอเขาร้องไห้ก็จะถามพี่ควานว่า อันนี้ตาแฉะหรือว่าร้องไห้ก็จะถามทุกครั้งเขาก็จะบอกว่าไม่ได้ตาแฉะร้องไห้ก็คือ perceive มาตลอดว่า เขาร้องไห้จริงๆที่เจอเราคือเขาดีใจแล้วก็เขาอาจจะคิดนะว่าวันๆเขาอาจจะคิดถึงเราบ้างว่าลืมเขาหรือเปล่า ไม่มาหาเขาแล้วหรือเปล่าทิ้งเขาไปแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เขามาเขาก็ดีใจนะคะแต่ก็ต้องขอบคุณทางสถาบันคชบาลแห่งชาติที่ดูแลน้องทั้งสองเชือกของหมอเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็หวังว่าช้างทุกเชือกที่อยู่ที่นี่ก็จะได้รับการดูแลเป็นอย่างดีด้วยค่ะ